สวัสดีครับ DKS Around กับผมเบิร์ดโซชันนะฮะก็กลับมาอัปเดตข่าวสารในวงการเกมอีกเช่นเคยนะครับเดี๋ยววันนี้เรามาดูกันว่ามีข่าวสารอะไรดีๆมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ดูกันบ้างนะครับ เริ่มที่ข่าวแรกนะฮะก็เป็นข่าวที่น่ายินดีมากๆนะครับสำหรับเกม อาร์ พี จี ที่สร้างชื่อและได้รับคำวิจารณ์ที่ยอดเยี่ยมมากมายนะครับกับ The Witcher สาม นะครับ Wild Hunt ที่ตอนนี้ทางผู้พัฒนาอย่าง ซี ดี Projekt Red นะครับได้ออกมาประกาศความสำเร็จที่หน้าเว็บและแฟนเพจนะครับของ Facebook ว่าตอนนี้ตัวเกม The Witcher สาม นะครับนั้นทำยอดขายได้ทุกแพลตฟอร์มรวมกันแล้วกว่า หก ล้านชุดด้วยกันนะครับทำกำไรรวมทั้งหมดไปกว่า ห้าสิบสาม ล้านปอนด์เลยทีเดียวนะฮะและยังขอบคุณเกมเมอร์ทุกคนนะครับที่ช่วยการสนับสนุนพวกเขานะครับและทำให้พวกเขามีความสุขมากๆเลยนะครับและสัญญาว่าจะสร้างเกมที่มีคุณภาพต่อไปในอนาคตครับผมก็ยินดีด้วยนะครับสำหรับ ซี ดี Projekt Red นะครับผม มาที่ข่าวต่อไปนะครับเปิดตัวกันแบบสดๆร้อนๆนะครับเมื่อกลางสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับกับตัวละครใหม่จากเกม Street Fighter V นะครับกับสาวน้อยนักมวยปล้ำที่ทุกคนชื่นชอบจากภาค Zero นะครับอย่าง Rainbow Mika นะครับหรือ R. Mika นั่นเองนะฮะที่มาเป็นตัวละครให้เล่นคนล่าสุดในสังเวียนนี้นะครับซึ่งรูปแบบการเล่นและสไตล์การต่อสู้ของเธอนะครับก็ยังคงเป็นวิชามวยปล้ำหญิงที่เน้นความเร็วและพละกำลังเหมือนเดิมนะฮะพร้อมกันนี้นะครับเธอก็ยังมีเพื่อนคู่หูนามว่านาเดชิโกะนะครับมาเป็นหนึ่งในผู้ช่วยและผู้เกี่ยวข้องกับท่า V-Trigger ของเธออีกด้วยนะฮะนอกจากนี้แล้วทางคุณโยชิโนริโอโนะนะครับก็ได้ระบุว่าตัวละครใหม่ลำดับถัดไปนะครับจะเปิดตัวในงานดูไบเกมโชว์ สองพันสิบห้า นะครับในวันที่ สิบเอ็ด กันยายนนี้นะครับใครที่ติดตามกันอยู่นะครับก็เตรียมตัวรอกันไว้ได้เลยนะครับ ข่าวต่อไปนะครับหลังจากที่หายจากวงการเกมไปนานนะครับกับนายคลิฟเบรซินสกี้นะครับอดีตผู้ให้กำเนิดเกม Unreal Tournament นะครับกับ Engine ยอดนิยมอย่าง Unreal Engine นะครับที่คราวนี้เขากลับมาอีกครั้งนะครับกับโปรเจกต์ใหม่ที่ซุ่มพัฒนาอยู่นานนะครับกับเกมที่มีชื่อว่า LawBreaker ที่ยังคงเป็นแนว เอฟ พี เอส แบบ Multiplayer ที่เป็นแนวถนัดของเขาเหมือนเดิมนะครับโดยโลกของเกมนะครับจะเป็นยุคอนาคตที่แรงดึงดูดของโลกนะครับเปลี่ยนแปลงไปนะครับและมีความเปลี่ยนแปลงในเรื่องของเทคโนโลยีแบบก้าวกระโดดด้วยแต่ก็ต้องแลกมาด้วยสงครามที่รุนแรงนะครับทั้งสองฝ่ายที่ไม่เห็นด้วยกับการใช้กฎและแหกกฎนะครับโดยเกมนี้นะครับจะเป็นเกมแบบ Free to Play นะครับสำหรับเครื่อง พี ซี นะฮะส่วนรายละเอียดอื่นๆนั้นก็คงต้องรอติดตามกันต่อไปนะครับ ข่าวสุดท้ายนะครับเป็นข่าวที่ดีที่สุดสำหรับแฟนเกม Call of Duty นะครับเพราะหนึ่งในแผนที่ยอดนิยมอย่าง Nuke Town นะครับที่แฟนเกม Call of Duty ทุกคนนะฮะยกย่องให้เป็นแผนที่ที่ดีที่สุดเท่าที่เคยมีมาจากภาค Black Ops นะครับในที่สุดนะครับก็ได้กลับมาในภาค Black Ops สาม นี้แล้วนะครับเพราะล่าสุดนี้นะครับก็มีภาพจากหน้าเว็บไซต์ call of duty dot com นะครับมีภาพ Nuke Town นะครับเป็น bonus pack ที่เป็นแผนที่พิเศษเพิ่มขึ้นมานะครับสำหรับผู้ที่สั่ง Pre-order นะครับซึ่งเป็นข่าวดีมากๆสำหรับแฟนเกมเลยทีเดียวนะฮะเพราะใครหลายคนนะครับก็รอคอยการกลับมาของแผนที่ที่ยอดนิยมที่สุดตัวนี้อยู่ไม่น้อยเลยทีเดียวนะฮะเอาละครับก็หมดแล้วนะฮะสำหรับข่าวสารที่นำมาอัปเดตกันในวันนี้นะครับแล้วก็เพื่อนๆสามารถติดตามข่าวสารอัปเดตได้ในเทปหน้านะครับกับ DKS Around สำหรับวันนี้สวัสดีครับ รู้หรือไม่กับ dks Unreal Engine นะครับเป็น Engine เกมที่พัฒนาโดย Epic Game นะครับเริ่มเปิดตัวในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด นะครับและโดดเด่นในเรื่องของการ Rendering นะครับและการวางสคริปต์ที่แปลกใหม่ในสมัยนั้นนะครับและรองรับเทคโนโลยีทุกอย่างแบบล่าสุดในสมัยนั้นอีกด้วยนะฮะโดยเกมแรกที่ใช้ Engine นี้นะครับก็คือ Unreal ภาคแรกนะครับและตัวเกมที่สมบูรณ์ที่สุดก็คือ Unreal Tournament นะครับปัจจุบันนี้ Engine Unreal นะครับถูกพัฒนามาถึงรุ่นที่ สี่ แล้วนะครับและเกมยอดนิยมหลายๆเกมนะครับก็นำไปใช้กันอย่างแพร่หลายในทุกระบบเกมอีกด้วย